มาเริ่มข่าวของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเลยนะครับ เหยี่ยวยิ้มรอผีจ้องฉกรามอสค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อยหก ล้านปอนด์ โดยฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังนะครับได้เปิดเผยว่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มของกอนซาโล่ รามอสนะครับกองหน้าของทีมเบนฟิก้านะครับที่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ล้านปอนด์นะครับโดยดาวยิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยก้าวขึ้นมาสร้างชื่อในทีมชุดใหญ่ได้เมื่อฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับผมเขาเนี่ยได้รับโอกาสและทำผลงานดีในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับ โดยรายงานเนี่ยอ้างว่าทีมปีศาจแดงเนี่ยสนใจที่จะดึงเขามาล่าตะข่ายในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ แต่ก็ต้องแย่งชิงกับยักษ์ใหญ่ของยุโรปอีกหลายทีมด้วยเช่นกันนะครับ โดยฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยได้เปิดเผยว่าสโมสรยุโรปหลายทีมเนี่ยสนใจกอนซาโล่ รามอสนะหลุยส์คัมโปสผอ.ของ เปแอสเช เนี่ยก็ต้องการนักเตะคนนี้มาเมื่อปีที่แล้ว เมื่อซัมเมอร์ก่อนเนี่ยการเจรจากับเบนฟิก้าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการขายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ส่งแมวมองไปติดตามมานานแล้วเหมือนกันนะครับ พวกเขาเนี่ยชื่นชอบกอนซาโล่ รามอสเป็นอย่างมากนะครับ เขาคือหนึ่งในนักเตะอีกหลายคนที่พวกเขากำลังจับตาอยู่ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องบอกคือสถานะของเบนฟิก้าเนี่ยเบนฟิก้าชอบนักเตะ พวกเขาต้องการเก็บเขาไว้นะครับโรเจอร์สมิธผู้จัดการทีมได้พูดไว้ว่าไม่ได้ชอบเขาแค่ทำประตู แต่ยังเป็นทัศนคติการทำงานอย่างหนัก และการเล่นเกมรับเพื่อทีมด้วย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการเซ็นสัญญากอนซาโล่ รามอสเนี่ยถึงเป็นไปได้ยากมากๆ แต่มันมีเงื่อนไขฉีกสัญญาอยู่ เงื่อนไขนั้นเนี่ยจะถูกทำลายก็ต่อเมื่อในซัมเมอร์นี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร หรือ หนึ่งร้อยหก ล้านปอนด์ ทั้งนี้ค่าตัว หนึ่งร้อยหก ล้านปอนด์เนี่ยคือจำนวนเดียวกับที่เชลซีจ่ายให้กับเบนฟิก้าเพื่อซื้อตัวเอนโซ เฟอร์นันเดสไปร่วมทีมเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ และยังกลายเป็นสถิติใหม่ของเกาะอังกฤษไปด้วยนะครับ โดยรามอสเนี่ยยิงไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด ประตูจาก เก้าสิบสาม นัดนะครับในทีมชุดใหญ่ โดยซีซั่นนี้เนี่ยเขาซัดไปแล้ว ยี่สิบสาม ประตูนะครับจากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบสี่ เกมนะครับ พร้อมพาทีมรั้งจ่าฝูงในศึกฟุตบอลลีกโปรตุเกสอยู่ณตอนนี้นะครับ และยังพาทีมผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับ สรุปแล้วเราต้องมาดูนะครับ หลังจากจบฤดูกาลแล้วเนี่ยอนาคตของรามอสเนี่ยจะมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับผม
เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ